เอาโชว์พาสปอร์ต เขาเมียนก็โชว์เลย นายจ้างอีกคนนึง ตอนเนี้ยมาอยู่ที่เธอเป็นวีซ่าธรรมดาเนี่ย ผ่านข้ามแดนธรรมดา เดี๋ยวจะตรวจบัตรเอา นี่
ตามนโยบายของผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ที่ให้มีการกวาดล้างแรงงานเถื่อนที่หลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศโดยผิดกฎหมาย รวมทั้งแรงงานต่างด้าวเหล่านี้ยังแย่งประกอบอาชีพของคนไทย ทางด้านสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี โดยพันตำรวจเอกณภัสพงษ์ โฆษิตสุริยมณี ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี จึงได้สั่งการให้พันตำรวจโทวีระชัย ถิ่นกมุต สารวัตรตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เข้าตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ไม่มีชื่อ ตั้งอยู่ภายในซอยกอไผ่ 4/5 หมู่ 10 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังสืบทราบและได้รับการร้องเรียนว่าเป็นแหล่งที่พักอาศัยของแรงงานต่างด้าวจำนวนมาก และคาดว่ามีแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองมาอยู่โดยผิดกฎหมาย และมักจะรวมตัวกันสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้แก่ผู้อยู่อาศัยบริเวณชุมชนดังกล่าว จากการเข้าตรวจสอบอพาร์ตเมนต์ดังกล่าว พบว่าเป็นอพาร์ตเมนต์สูง 3 ชั้น พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 55 คน และแรงงานต่างด้าวสัญชาติอินเดียจำนวน 2 คน ซึ่งจากการตรวจสอบเอกสารของแรงงานต่างด้าว พบว่ามีเอกสารถูกต้องจำนวน 32 คน โดยพบว่ามีแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 25 คน ไม่สามารถนำเอกสารมาแสดงตัวการเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอย่างถูกต้อง จึงได้ทำการจับกุมตัวแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาจำนวน 25 คน ดำเนินคดีในข้อหาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย พร้อมทั้งควบคุมตัวนายวิจิตรอายุ 80 ปี ดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าบ้าน หรือผู้ครอบครองเคหสถาน ไม่แจ้งที่พักอาศัยบุคคลต่างด้าว ภายใน 24 ชั่วโมง
เอานี่เธอเป็นวีซ่าธรรมดาเนี่ย ผ่านข้ามแดนธรรมดา
ค่ะ ไอคนที่ไปทำต่อนั่นจ่ายเงินตั้งนานแล้วไม่เห็นได้เลย
แล้วนี่จะมานั่งฝั่งออสเมียนเขาได้ไงไอเมียนบัตรเขาได้ไง เดี๋ยวจะตรวจบัตรเอา นี่ โชว์บัตร โชว์พาสปอร์ต โชว์พาสปอร์ตโชว์พาสปอร์ต
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.